คอยหิวข้าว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 
ผมมาตั้งเวทีพี่
ที่ต้องอ้อมหลังนะครับ ตรงนี้เขาจัดขบวน
สวัสดีครับ ผมมาตั้งเครื่องเสียงครับ ตั้งดนตรี ตั้งเวทีครับ ขออาหารกินหน่อยนะครับ
เองเลย
อ๋อครับ โอ้ มีไก่ทอดด้วย ผมขอลองชิมก่อนนะครับ
เออตามสบาย
อืม อ่า อืม เราอยู่กันที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ เรามาลงเป็นเวทีแสดงดนตรีสดให้กับวงดนตรีคำกรออนทัวร์แสดงในค่ำคืนนี้นะครับ เป็นงานบวชพระเขาก็มีการเฉลิมฉลองเมามัน อะไรกันประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกันเลย
ว่าทำไมเราถึงเข้าหนึ่งแต่ออกสี่ครับ แต่เราเอาเข้าแค่สองตู้ เพราะว่าเราเผื่อว่า speakon รูนี้เสียอ่าอีกรูนึงยังทำงานได้นะครับผมแล้วก็ กระจายสด ไปที่สองรูเลย
มั่วเปล่าลูกพี่
มั่ว
มีอะไรจะพูดไหมพี่
ไม่มีแล้วสารภาพหมด
<laughs> เราลงเป็นเซตแปดคูณแปดซ้ายแปดขวาแปดนะครับ เวทีก็ใส่ทัดล้อมรอบ sub bass เป็น บี วี ยี่สิบเอ็ด นิ้วภายในใส่ดอก พี อาร์ Audio เสียงกลาง Line Array Unit Com ห้าสิบ Power Amp ก็จะเป็น NS Music Class D นะครับ D สามพันหก ก็ใช้ขับเสียงกลาง แอล ดี แปดพัน ก็ใช้ขับ sub bass นะ สี่ Channel ดี เอช พี สี่จุดสี่ ตัวนี้เป็น Class D Switching ขับมอนิเตอร์ด้านบนเวที นะ <laughs> เครื่องปั่นแล้วก็ใช้เป็นของรถแห่โคตรเศรษฐีคันนี้เลย เขาใช้แห่ด้วย คืนนี้ก็ให้เราใช้ไฟของเขา
Let me see your energy.
พ่อนาคฟิล์มนะครับจะเป็นตัวแทนนะครับที่จะกล่าวขอบคุณนะครับ
โอ้ย
พ่อนาคฟิล์มนะครับจะเป็นตัวแทนนะครับที่จะกล่าวขอบคุณนะครับ
ไม่แววตามึงดูสิ้นหวังขนาดนี้วะเวีย
พวกเราคือผู้อยู่เบื้องหลังความมันมาก่อนกับทีหลังครับ
จบ ตีสองสี่สิบสี่เก็บของเสร็จ เราเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวนอนพักแถวนี้สักแป๊บหนึ่งประมาณหกโมงเช้าเราก็เตรียมกลับบ้านกันท่านไหนอยากซื้อ Power Amp คลาส AB คลาส D หรือซื้ออุปกรณ์เครื่องเสียง ฝาก NS Music ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ และท่านไหนมีงาน อีเวนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเวทีเครื่องเสียง เวทีรำวง ก็ฝากน้องแฟนไลท์แอนด์ซาวเป็น อีกหนึ่งตัวเลือกให้ท่านพิจารณาและกลับมาพบกันใหม่ในตอนเช้า เอาแล้วกลับบ้านกันทุกคน